แช่อีกแล้ว
สวัสดีครับทุกคนวันนี้พามาทำผัดเผ็ดกระรอกนะครับ
ไม่มีกลุ่มก็แช่เย็นไงเนี่ย <laughs>
ใส่ใบยี่หร่าเช่นเคยพอดีว่าช่วงนี้หน้าฝนใบยี่หร่าเยอะมากนะครับ
เหมือนหอยอ่ะ
ก่อนอื่นก็
ต้องปล่อย
สับเป็นชิ้นนะครับ พอคำกระรอกนี่เนื้อมันจะเป็น
ใครอ่ะ
นาเมื่อเช้าเหรอ
เนื้อเหนียว
ไอ้รัฐเหรอ
หนึบนุ่ม
ไม่ใช่นาที่เกี่ยวเมื่อเช้าเนี่ย
เนื้อจะเยอะกว่าหนูนะครับ
เออ
มันใส
เมื่อพร้อมแล้วก็ไปผัดกันเลยครับ
เนี่ยเห็นผ่านเดินมาเลยเหรอ
อันนี้เมนูชื่อว่าอะไรครับเชฟสันครับ
เนี่ยเหรอ
ครับยังไม่ตั้งเลยตั้งชื่อเลย
ไอเนี่ยเหรอกะเพรา
เมนู
อะไรวะ
กระรอก
กระรอก กระรอกแพะ เมนูกะเพรากระรอกแพะ มาแล้วจ้า ร้อนร้อน ขอเค็นหมดยังวะ เอามาปนหน่อยดิ
ไม่แน่นะอาจจะมีอยู่
แช่ไว้นะ
อันนั้นมันเห็นหนังเลย
อืม
ใช่
เออ มันขูดมา
ก็ลายลายแต่ขาวๆลายขาว
แล้วมันกินหนังได้ด้วยเหรอ
ดำๆอ่ะ อ้าวกินไม่กินกินได้เหมือนกันมันกินกันมาแล้ว
เออหนังมันกรึบดีเนาะ
โง่โน่กิน
เออหนังมันกรึบดี
เช่นเคยครับเมื่อกระทะเราพร้อมแล้วก็ใส่พริกกระเทียม
ก็เหมือนกันตะกรวดวิ่งเหมือนกันเอาตะกรวดมาทำเนี่ย
โอ้
ที่โขกลง
ตอนนี้ลุงสม
ไปผัดเลยนะครับ
บอกเอาหมูมาแลกไม่ยอมเลย
กลิ่นหอมกระเทียมนี่มันจะหอมแบบ
อันนี้จามแน่นั่งยืนไกลกัน
คลุ้งมากเลยนะครับเหมาะกับ
เหมือนกดดันเชฟเลย
ตอนเย็นแบบนี้นะครับ
เชฟก่อนอยู่มาเลเซียเนี่ย
อยู่มาเลเซียก็
โควิดไล่มา
แสดงว่าอยู่มาหลายประเทศเลย
หลายประเทศ สหรัฐไปมาสองรัฐ
อยู่ไม่ได้
รัฐตะใจ หนึ่งจาม พอสองจาม
เมื่อจามไปสัก 2-3 ครั้งก็ใส่เนื้อกระรอกลงไปผัดได้เลยนะครับ
อ้าวอันนั้นไปอ่ะ
เฮ้ยเนื้อมันแดงทั้งสองอย่างเลยวะ
ฮะ
นี่ก็แดง
ของมันสดน่ะ
ของมันสด
สดนี่ออกจากตู้เย็นมาไหมเหรอ
ฮะอะไร
มันแช่ฟิตไว้
เนี่ย
เฮ้ยแช่ฟิตมามันก็เป็นแบบนี้แหละ
เป็นอย่างเงี้ย
ถ้าทำมันสดแล้วแช่ฟิตอ่ะ
น่าจะอร่อยกว่าแพะเมื่อกี้เว้ยหลายจานเมื่อกี้
ดำจาน
กำลังกันล่ะ
ลืมไปแล้วเอาเหล้าไปเหล้ามาคืนเหลือป่ะ
เหลือดิ
ลาดหรือว่าลาดก็แช่
ราดขวดเลย กินเมาแพทเลย
เอาแค่เอาแค่
เฮ้ย
แหมเว้ยไอ้ลอกนี่จาวกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย
นี่น้ำดำของเชฟกระทะเหล็ก อะไรจะแซ่บกว่ากัน
เฮ้ยรู้ว่ามึงกินอะไรกินผลไม้นะมึง
ได้
เนี่ยมา
นี่ลงทุนหลายพัน
ไอ้นี่ใส่ยังไงยังนะ เชฟลืมว่ะ
ได้แล้วเอ้ยยัง
ใส่แม็กกี้ไปนิดนึงนะครับ
โอ้ฟันใครฟันใครก็ไม่รู้นะ
เนื้อมันแดง แต่พอผัดแล้วขาวกรอบ
สุดยอด
เอาเนื้อเลย
ลองเนื้อด้วยเดี๋ยวจะเข้าเนื้อเปล่าขมๆ
โอ้โหงามเลยเจอขาอีกโอ้โห
เดี๋ยวจะได้ปรุงใหม่
จมูกจับอัด
หอม
เคยกินมากระดอก
เคย
เคยหมดนะ กินยันแหล
เนี่ย
หืม
มันจืดกว่าเมื่อกี้
อ๋อจัดไป จะให้เสีย
น้ำปลา
ขาดเค็มใช่ไหมเดี๋ยวก่อนน้ำปลาทีหลัง
ลืม ใส่ผงชูรสก่อนจืด
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยว
กระรอกไม่เคยผัดเคยผัดแต่ปลาไหล
เหมือนกันเนี่ยก็ปรุง
นี่
โลด
รสชาติไม่เหมือนกัน
เดี๋ยวก่อน
ตอนขึ้น
อันนี้ต้องให้แซ่บกว่า
ที่พาเจอปลาไหลได้มาถามเอาป่ะ เฮ้ยมึงอย่าให้ใครเลยนะ
ขาดอะไรบอก
หายากเลยไม่ได้หาง่ายเลยปลาไหล
โอ้โห เมื่อก่อน
เอาฝนพามไปส่ง เป็นไง
เดินลำมาดง
เค็มอีกป่ะ
มันสักอะมันสีนะ
เหมือนเค็มไหม
ฮะ
มันนอนอยู่ข้าง
เค็มแล้ว
เหมือนจะเกิน
หวานอ่ะ
ๆมันออกมาหากินฮะ
ฮะ เกินไงเฮ้ย
ลองดิ
เกินไหมไม่เกินมั้ง
ไปชิมมั้งดิ
ไม่น่าจะเกิน
ได้ลุย
ลองนี่คอนถึง
หวานอ่ะพอแล้วมั้ง
หวานพอแล้ว
ไป กระลอก
กระเดาเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเติมนี่ไปพอดีเลย
อะไร
เติมเนี่ย
ว่าดี เติมก่อน
แข็ง
คือมือคนถ่าย
ครับผม
ฝีมือคนถ่ายเฮ้ยมันจะเยอะไปป่ะวะเนี่ย
เยอะก็ไม่เอา
ใส่ ใส่ให้หมดไปเลยโอ้โหว่าทำไมหอมกรุบ
ตามใจ ของกูเอา
เผ็ดร้อนละมึง
กูว่ามึงไปเขี่ยทิ้งกินเปล่าๆมั้ง ของเรามีเยอะแยะเดี๋ยวดูใบกัญชาใส่ เดี๋ยวลองคนก่อน หมดแล้วมันจะได้ไงไหน
ใส่ไปเถอะเดี๋ยวแล้วเสียดาย
เออ น้อยกว่าเมื่อกี้ว่ะ
ไอ้พวกนี้เก็บร้านอย่างเดียวเลย
ทีหลังอาหารป่ามึงเก็บมาเดี๋ยวจะผัดให้
ก็เนี่ยเขาตกลงไว้เมื่อคืนยังไงไม่รู้เนี่ย
เครื่องปรุงเหรอ
เครื่องแกง
เครื่องผัดชา
เครื่องผัดชา
โอเค เดี๋ยวซื้อมาเลยเดี๋ยวพี่สองซื้อมาให้เลยสองชุด
เดี๋ยวแวะประคองเลยเดี๋ยวแวะประคอง
โอ้นี่พอเมื่อเช้านึกได้อยู่ที่ปากคลอง
กินเยอะไป
มากับมาเที่ยงมันจะเปิดมันจะมีใครมาขายกู
เป็นรสไอ้เขียดไงรสกับข้าวมีเยอะแยะ อ่ะชิม แม่ไปจามอีกแล้วกู สองกระทะนี่จามเยือกแตก
อืม
เป็นไงพอดี
อืม มันเหมือนมันยังเหนียวอยู่อะ
อ๋อต้องเคี่ยวเหรออย่าไปเคี่ยวเลย
ไอ้นี่เหนียวกว่าหนูนะ
เหนียวกว่าหนู
นะ
เนื้อมันเป็นเนื้อมันเหนียวกว่า
เหนียวกว่า
อืม
มันจะเป็นคือจะเหนียวปกติ
อืมโอเค
ธรรมชาติ ถ้าเคี่ยวบอกไม่บอกเมื่อกี้ใส่ผักไปแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวผักมันเหี่ยวแม่ง
เรียบร้อยครับตอนนี้ก็ตักใส่ชามพร้อมเสิร์ฟเรียบร้อยครับ มาดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไง นี่ก็เป็นหน้าตาของผัดกระรอกนะครับ ชิ้นโตๆกินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ หรือว่าจะกินกับ 037 ก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้หนุ่ยเรนเจอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ